โอ้ย โอ้ยละนอน ละจังว่าเลี้ยวไปกำทางอุดรเนียนตะกอนเมฆย้อนมาแล้ว เลี้ยวลงทางทิศใต้ไก่กวางจังทะเล ละมาบัดนี้ฟังนิทานหัวหยุ่งเด้อลุงผมสิว่าคือพี่ไอ้ายกับน้าสาวพากันไปเกี่ยวเข่านาหน่อยปลาสะแบงถึงยามเลี้ยงแล้วก็พากันกูดูดันแล้วกะหาบมือหนึ่งนั้นทางพี่ไอ้ายไหวเบาว่าปวดหัวพี่ไอ้ายขั้วเอาไม้ขันเหลาให้หน้ากรวังยักใบบักตอนของนาบัดหาจุม ละหน้าสาวเป็นคนยังพี่ไอเป็นคนเสียบเสียบข้างเดียวเราปล่อยไว้สุดไม่เราจังว่างหน้าสาวข้างข้างห้องเสียงห้องห้องหาเมพี่ไอเฝ้าแหลนสวนเอามืองุ่มเพิ่นผู้เธอยังกะเออเออห้องเสียงห้องห้องหาแม่คลาดห้องแจงแก่เสียงแบ้กะบอปานอยู่มาดนนั้นมือหากล สิล่วงหลอกคิดยักตอกดากหน้าหาเรื่องอยู่บ่เศร้าเลยไปลักขาบเขาเอาแต่ฟอนมันดีเอาไปยี ในดอนป่าสะเบียงปกไว้ตัดสินใจขึ้นบ้านทำทรงนาละลาน ละว่าแม่เอ๋ยเขาอยู่นาเขาลักไปตลอดเจียงบ่เหลียวแล้วอีแม่เอ๋ยแต่นั่นทางแม่เฒ่าหยังกะโอยโอยห้องเสียงห้องแล้วกะจมว่าบักหามึงเอ้ยกูบอกมึงไปเฝ้าอยู่สู่มือมึงนั่นกะบ่ไปลูกเคยไขคำเว้าว่าเศร้าเศร้าเด้อเฒ่าแม่ โอ้ โอ้โอ้ยนอละจักเสียไปเฝ้ากับไผบ่มีหมู่ไปผู้เดียวลูกกะย่านบ่หันแล้วอีแม่เอ๋ยแต่นั่นทางแม่เฒ่าก็เลยหันไปเว้าจ๋าตานต่อลูกสาวว่าอีหล่านางเอ้ยให้มึงไปเฝ้าเขานำเขาพอเป็นหมู่พ่อได้เป็นครูเว้าหอดยามเศร้าจังเต้ามาพี่ไอ้ส่วนเอานาไปนา บ่ทันคำไปปุกพำบอนเฝ้าเถียงสุ่มบอนสีนอนเฮ็ดสองตอนเถียงสุ่มเฟี้ยงคุ้มแล้วผัดว่าหน้าสาวนอนข้างนั้นข่อยสินอนข้างนี้นอนมิงยาสุติงหยังกะมิดอิงติงตอนเว้นตะหัวคำคำเบิ้งใจพี่ไอ้ฮอนเดือกขอนอยู่บ่เป็นเหลียวเบิ้งเอ็นแข็งขึ้นขามาตาย กะบ่ทอ หนอ หนอเราฟังเสียงหมาจอกล้อมันมาห้องก็พ้อง อนจังว่ามึกเดือกขอนจังว่าเดือกเดือกขอนมามันหอนมันเฮาป้า โทมาจอกวอสังมีแทหานาสาวบ่พอข้าวก็เลยเว้าระวังเอาเด้อข่อยว่าขั้นมันมามาเฮงหายหากินใส่ผู้หญิงหน้าสาวมิดอิงติงทั้งสันทั้งปัวทั้งพองขนหัวลูกกระทัวไก่เต็มเนื้อละคันสิขึ้นเมียบ้านสังมาไก่ ทางย่านสัน เดนอละทางพี่ไอ้ผัดแหงขันขันเบาเคิงตอนจังว่านอนค้นห้องบ่รับรองได้หมอว่าหน้าสาวขาดลาเต็นเหียงซุ่มเทียบแม่นหัง พี่ไอ้บ่ได้ยังมือขั้วไปถือกบะไลพี่ไอ้ไทยใส่สุ่มเฟียงทอน เคืองกำละทั้งพ้องกัวผเนงซ้ำพี่ไอ้นำจนมันแหงจนตะวันมันแดงสว่างมาเป็นย่ำเศร้าคิดเห็นคำมันดาเว้าสิขึ้นเมียตามเมียสั่งไปเห็นไผใดแต่เว้าแนวลาซากได้กินทางผู้เมียซ้ำผัดว่าลานางเอ้ยลานางเอ้ยแม่ไปเฝ้าเขาเสร็จสวยจังมาหอดลูกสาวขาดลาดเว้าว่าหมวยเขาสวนกันละมันได้พันกันเขาเพราะปันเข้าเบ็ดเพียกพี่ไอเป็นผู้แก่ สวยแท้เงียนบ่เห็น เราหัวใจแม่ยังก็เป็นเต้นเต้นเทิงศูนย์เทิงดาว่าอีหามึงเอ้ยมึงให้เขาสีแล้วสั่งมาเว้าสู่เพิ่นฟังทางผู้ลูกสาวพันว่าจากว่าเล่าสิมาสียามใดบ่ฮูเมียมีแต่เล่าปวงเสือมาลมคุบอีนางแล้วเอาทางหางทองของเฮาเข้ามาแย่แต่ของงูเหนียวค่อยขั้นเจ้าขั้นเจ้าสี่ชั่วโมงนั้นดอกพนานา นวลนาวัดสันนากินน้ำหมาจอกบ่อมึงนุ่งผ้าคือคนบ่นอกูอยากพ่อตามือเลี้ยงวันนี้ป่าหน้ามีให้มึงกินหมดจำให้มึงไปเกิดกรรมสวรรค์เมืองฟ้าผู้อายุยืนเดิมหมาจอกวอผู้อายุยืนเดิมหมาจอกวอ เออ จบพอดีนะครับ